สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวแม่บ้านจะพาไป ซื้อกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวออกไปช้อปปิ้งกับแม่บ้านนะคะ ดูพ่อบ้านแต่งตัวยังกับ summer เลยค่ะ <laughs> แม่บ้านหนาวใส่สองชั้นสามชั้นพ่อบ้านใส่กางเกงขาสั้นค่ะ ไปค่ะ หันเร็วไปไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวเอาเจิบก่อน เจิบอยู่ไหน ใส่สบายสบายดีกว่าวันนี้ หารองเท้ากันค่ะ ได้แล้วค่ะ ใส่บัลเล่แบนๆ <laughs> โอ้ย ขอโทษทีวางดังเกลิกเลย
โชคดีค่ะ อยู่ๆก็ offer ไปอินาร่า ขับรถผ่านวัดไทยแล้วนะคะ นี่วัดไทย
ตอนนี้แม่บ้านมาซื้อของอยู่ที่ตลาดเวียดนามค่ะ ดูขนมเยอะแยะ อยากมีเพื่อนไปนั่งกินเฝอ กินกับพ่อบ้านไม่อร่อยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปตามล่าหาไอ้ อะไรนะ ไข่มุกสีดำๆอ่ะที่ pearl black pearl เคยทำชาไข่มุกให้ลูกชายค่ะ เคยได้อยู่ในร้านนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ มะกอกน้ำค่ะ เนี่ย ซื้อไปกินกับพริกเกลือ มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ มังคุดก็มีค่ะ มังคุดโลละยี่สิบเหรียญ มะไฟเชอรี่ โอ้ มาแล้ว ก็ร้านนี้ค่ะ เบ้อเร่อเลย อืม นี่ค่ะ เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว <laughs> แม่บ้านจะเอาไปสัก สักสองอัน จะได้ไม่ต้องมาซื้อบ่อยๆ แต่จริงๆมันไม่ได้อร่อยอะไรเลย ทำไมลูกชายชอบกินก็ไม่รู้อะค่ะ แม่บ้านจะเอา black one อืม มันสดไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนค่ะ อืม ต้องดูวันหมดอายุด้วยนะคะ ซื้อของอะ สภาพร้าน หาไม่เจอค่ะ มันมีไหมอ่ะ อ๋อ hang on Product of China เดี๋ยวแม่บ้านเช็คของก่อนนะคะ หาสาคูกันนะคะ สภาพร้านไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ แต่ก็เขามีทุกอย่างนะคะ เอ้าแม่บ้านเคยเห็นมันอันใหญ่ๆ มันไปไหนแล้ว อ้าว ตายแล้ว เขาย้ายมุม จะหาเจอไหมเนี่ย มันเป็นแบบนี้ค่ะ แต่มัน มันอันใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย อืม อืมตายแล้วแม่บ้านจะต้อง อุตส่าห์เป็น main thing มาเอาเลยนะเตรียมค่ะ กิโลละ สิบสามเหรียญ <coughs> เลือกเอาที่ลูกแข็งๆค่ะ แข็งๆ Product ของของอียิปต์ค่ะ เอาสักหน่อยนิดหน่อยก็พอไม่เอาเยอะค่ะ บีบดูค่ะ ไม่ให้มีฝอฝอ <laughs> พอละ ผักชีค่ะ ผักชีงามๆอ่อนๆเลย ผักชี แม่บ้านนะผักผักชีสักสองกำ ไม่ชอบเพราะว่าบางอันมันไม่มีรากอะแม่บ้านอยากได้ที่มันมีราก นี่ค่ะดู แบบนี้มันจะเป็นมันยังเป็น baby อยู่เนาะ เอา baby ไปสองกำ หอมชื่นใจ <laughs> สารพัดผักค่ะ เอาถุงใส่ดีกว่าแม่บ้านให้ดูยอดฟักทองค่ะ อันนี้ยอดฟักทองนะคะเนี่ย ยอดฟักทอง มีบวบ มีทุกอย่างเลยค่ะวันนี้ดู ถั่วถั่วถั่ว นี่ถั่วเหี่ยว ถั่วเหี่ยว ตลาดที่ละลายซับจริงๆค่ะ เดินแป๊บเดียววิ่ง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 หมดละ Darling, darling, can you check this one is strong enough?
What?
Some for drying something.
You already got something, haven't you?
Yeah, I know. I just want you check it is strong enough อะนะ ให้ดูที่ตากค่ะ ที่เขาใช้ตากเนื้อ แต่ไม่เอาหรอกค่ะ ดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรง ละลายซับจริงๆค่ะหมดแล้ว ตังแป๊บเดียว วิ่งซื้อปั๊บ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 หมดเลย <laughs> ยังไม่ได้ไปดูร้านไทยเลย ไม่ไปหรอกค่ะ เดี๋ยวซื้อผลไม้กับผักแล้วแม่บ้านจะกลับเลยร้านนี้ ไปหนึ่งตลาดค่ะ ตลาดละลายซับแม่บ้านเรียกตลาดละลายซับ เอาเงินสดมาเท่าไหร่คือหมดค่ะ เขาไม่รับการ์ดค่ะ ตลกตลกตลาด ตลาดนี่อย่างใหญ่เลยค่ะ ไม่รับการ์ดรับแต่ cash ไม่อยากกด เอาแค่นี้แหละ ตลาดแรกนะคะเนี่ย ซื้อดูเหมือนไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่แม่บ้านจะซื้อ มันจะเป็นอาหาร เป็นพวกเนื้อมากกว่า มีเนื้อมีปลา มีอาหารทะเล มีหมูค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปไปช้อปปิ้งฝรั่งทีนี้ มาต่อกันที่ร้านฝรั่งค่ะ ร้านฝรั่งแม่บ้านก็มาซื้อผักอีกอยู่ดี <laughs> ซูกินี่งามงามค่ะ สด อย่างสดเลยถูกดีด้วย สี่ลูกค่ะ เอา celery ดีไหม ถูกดีค่ะ celery ต้นเบ้อเร่อเลยสองเหรียญ มาซื้อกล้วยร้านฝรั่ง กล้วยสามเหรียญ ไปเอาถุงดีกว่าค่ะ สลัด <laughs> It's not that fresh, honey.
It doesn't look fresh, yeah.
Yeah. What about you get something like this? And then we can add carrot. Is that fresh?
It's three dollars for that.
Fresh enough?
Just it's just washed lettuce.
Yeah, but I can add something else for you. Or you want something like this? Rocket? Rocket and spinach. I can add carrot and cabbage for you if you want to. What do you think, honey? Oh, it's up to you.
That's twenty-two. Maybe I'll just get a.
Yeah, I add something for you.
Okay. That looks fresh. That doesn't look fresh at all.
Yeah.
Does it?
No. Ooh, yummy, yummy stuff, but fat stuff. <laughs> ไส้กรอก โอ้ยจริงๆแล้วซื้อไส้กรอกไปไม่ได้กินตั้งนานแล้วค่ะ ไส้กรอกอยู่นี่แพงแพงนึกถึงเมืองไทยเนาะ อันนี้เจ็ดแปดเหรียญ What you looking for? What type of sausage? Beef?
Beef, yeah.
ซื้อเนื้อตลาดเอเชียแล้วก็มาซื้อตลาดฝรั่ง <laughs>
I don't seem to have much of a bread selection here.
Yeah, what kind of bread you like?
No, I like a nice fresh bread. Like what would you get?
Or would you like to have a look next door?
Hmm? Maybe this one.
Yeah.
Not too bad, is it? I like that one.
ช้อปปิ้งไม่เคยจบค่ะ ยังไม่ได้ถึงไหนเลยแม่บ้าน อันนี้ของร้านเอเชียก็ยังไม่ถึงบ้าน เอาเอา เริ่มแฉะแล้วค่ะ นี่ขนาดของร้านฝรั่งก็ใช่ย่อยค่ะ พ่อบ้านไปซื้อซับเวย์ให้ลูกชายอยู่ นี่ไข่นะคะ นี่ไข่ไข่เดี๋ยวแตกค่ะไว้นี่กัน อยู่กันสามคนช้อปปิ้งยังกับอยู่กันเป็นเจ็ดแปดคนค่ะ ของลูกสาว <laughs> อาหารหมา ทั้งอาหารหมาอาหารคน เต็มรถเลยวันนี้ ซื้อของค่ะ จะกินกันกี่คนเนี่ย มีที่เก็บไหมอะที่บ้านอะ ไปแล้วค่ะกลับบ้านกัน สอง ช้อปปิ้งสองที่ค่ะ ของเต็มรถเลย ตายแล้วว่าจะไม่ซื้อเยอะขนาดนี้นะคะเนี่ย <laughs> ไปค่ะกลับบ้านกัน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ